ครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็ ถือโอกาสขอบพระคุณสถานที่ ท่านพระเดชพระคุณเจ้าวาดพระครูปลัดสุวัฒนวิสุทธิคุณ ซึ่งเป็นเจ้าคณะแขวงลาดกระบังเจ้าวาดวัดปลูกศรัทธา ท่านมีเมตตาให้ใช้สถานที่เพื่อทำกิจกรรมสำหรับ การ แจกร่วมแจกและก็เพื่อชุมชนชาวลาดกระบังนะครับ ซึ่งในภาวะเศรษฐกิจยัง รู้ในวิถีชีวิตแต่ละวันนะครับ ทางครอบครัวสุขยิ่งเองโดยผมรัตศักดิ์แล้วก็ลูกลูกชายพงศภัคสุขยิ่งก็ พร้อมครอบครัวมองเห็นเล็งเห็นความวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตแต่ละชุมชน เราก็ จึงใช้โอกาสนี้ในการ แจก วัตถุมงคลพระ ของหลวงพ่อโสธรและหลวงปู่ทวดและก็ หนังสือธรรมะสวดมนต์และก็ โดยเป็นพระที่สร้างขึ้นมา สำหรับ สาธุชนแล้วก็ชุมชนเพื่อให้จิตใจเข้มแข็งแล้วก็มี พลังในการดำรงชีวิตในการสร้างสรรค์เพื่อกิจกรรมสังคม ในปีหน้านี้ ผมเองก็ได้มีโอกาสได้ รับจองเป็นเจ้าภาพกฐินที่วัดปลูกศรัทธาวัดสี่เขตลาดกระบังแห่งนี้พร้อมครอบครัวเช่นเดียวกันดังนั้นกิจกรรมครั้งนี้และกิจกรรมครั้งต่อไปก็จะเกิดขึ้นขอให้พี่น้องและก็ชุมชนในลาดกระบังจงมีความสุขทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ